โมโหครับไม่ happy ไม่พอใจหงุดหงิด โค้ชเจ๋งรูเบนอโมริมให้สัมภาษณ์หลังจบเกม เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าทีมเราเล่นได้ดีกว่าคู่ต่อสู้นะ แต่หากคุณไม่สามารถทำประตูได้ คุณก็จะไม่ชนะเกมการแข่งขัน มันมีช่วงเวลาก่อนหน้านี้ที่เราไม่สามารถสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูได้มากมายเพียงพอ แต่ในตอนนี้โอกาสเราเพียบเลย โอกาสที่เราจะเอาบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้าย สร้างสรรค์โอกาสกันเยอะแยะมากมาย แต่เราก็ยังไม่สามารถส่งบอลเข้าไปสู่ก้นตะข่ายได้ เราไม่สามารถปิดสกอร์ได้ นั่นคือปัญหาใหญ่ที่สุดของทีม เราจำเป็นต้องทำงานร่วมกันนะ เพื่อสร้างโอกาสต่อไป ไม่ใช่แค่ ลาสมุทฮอยลุนหรือเมสันเมาส์ที่พลาดโอกาสทอง มันคือเรื่องของทั้งทีมที่ต้องปรับปรุงแก้ไข เรามีโอกาสเพียบเลยนะ แต่เราทำสกอร์ไม่ได้ แล้วเราก็มาเสียประตูจากจังหวะการยิงตรงกรอบครั้งเดียว ลูกฟรีคิกของพวกเขา และเราก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ในส่วนของลาสมุทฮอยลุนนะครับ อาโมริมก็บอกประมาณว่า สิ่งเดียวที่เขารู้คือต้องพยายาม coaching ฝึกสอนพัฒนาฮอยลุน เอาวิดีโอการเล่นให้เขาไปดูแล้วก็พัฒนาแก้ไข คือเขาต้องพยายามยิงประตูให้ได้ แต่เขาจะไม่สามารถทำประตูได้หรอกนะ ถ้าเกิดเขาไม่ได้ลงสนาม ดังนั้นผมก็เลยต้องพยายามช่วยเหลือเขาผลักดันเขา แล้วก็จัดการสิ่งต่างๆเหล่านี้ระหว่างเกม แต่มันก็ต้องเป็นตัวเขานั่นแหละ ที่ต้องลงสนามไปแล้วยิงประตูให้ได้ เพราะนั่นเป็นสิ่งเดียวที่กองหน้าทุกคนต้องการ อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของรูเบนอโมริมนะครับ ที่กล่าวถึงลาสมุทฮอยลุน ส่วนตัวผมมีลางสังหรณ์ว่าฮอยลุนจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่ง ในเกมนัดหน้าที่บุกไปเยือนบอร์นมัธ เอซีมิลานแห่งเกาะอังกฤษ ถึงแม้กระแสเสียงแฟนบอลในโลกโซเชียลนะครับ หลายๆคน จะอยากให้อโมริมเนี่ยส่งชิโดโอบีลงเล่นเป็นตัวจริงบ้างฮอยลุนเนี่ยได้โอกาสเยอะแล้วโอ้โหไม่ไหวแล้ว แต่อันนี้ส่วนตัวนะ ถ้าเกิดให้เดาใจอโมริม ผมคิดว่านัดหน้าฮอยลุนเป็นตัวจริงเหมือนเดิม มารอดูกันว่าผมจะเดาถูกไหม ประเด็นต่อมานะครับ คือเรื่องของรองเท้าสตั๊ดอเลฮานโดกานาโชมีแฟนช่องเนี่ยทัก inbox ข้อความนะครับ มาถามทางแฟนเพจว่าผมได้เห็นสตั๊ดของกานาโชไหม ผมก็ ว่ะเห็นแวบๆ แต่เราก็หลงลืมแล้วก็ลืมพูดเรื่องนี้ไปทางไลฟ์สดหลังเกมเมื่อคืนนี้นะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้เอามาคุย ปรากฏว่ากานาโชเนี่ยไม่ได้สวมใส่ Nike Mercurial แล้วนะ ก่อนหน้านี้ใส่มาโดยตลอดนะครับ ล่าสุดเจ้าตัว ใส่ Adidas F50 ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีภาพที่เจ้าตัวเนี่ยหยิบ Skechers มาสวมใส่ในระหว่างการวอร์มอัพก่อนเกมด้วย แล้วพอมานัดนี้ก็ไม่ได้ใส่ไนกี้และแต่มาใส่ Adidas F50 เดี๋ยวมารอดูกันว่าการนาโชนะครับ จะเปลี่ยนจากไนกี้จริงๆ ไปใส่รองเท้าสตั๊ดค่ายไหนต่อไป สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ คลิปสรุปข่าวหลังเกมประจำวันที่ 21 เดือน 4 ปี 2568 ขอคนละ1ไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมรีบอัดคลิปนี้แล้วก็ไปตัดต่อคลิป ทำตัวให้ว่างตอนเช้า รอดูมวยปล้ำนะฮะ WrestleMania 41 ค่ำคืนที่ 2 อยากดูมากเลย จอห์นซีน่านะครับ เวอร์ชั่นคนเลวเจอกับโคดี้โรด พี่โคดี้ผมจะป้องกันแชมป์โลกได้ไหมเนี่ย มีลางแปลกๆว่าจะเสียเข็มขัด <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันในช่วงเช้า แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING การันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยบทปัญหาขนรุงรัง ด้วยนวัตกรรมนะครับ SAFETECH ปลอดภัย โกนไปแล้ว ขนไม่เป็นตอ ไม่คันด้วย สะอาดมั่นใจกันน้ำแบบ 100% ฝากกันไว้ด้วยนะครับ เครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING แล้วก็ขอบคุณรถยนต์คุณภาพซูซูกินะครับ ทำการจองรถยนต์ซูซูกิวันนี้รับดีลสุดพิเศษ SUZUKI Drive Your Dream พบกับข้อเสนอดอกเบี้ย 0% นาน 60 เดือน หรือขับฟรี 90 วัน พร้อมส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท หรือ SUZUKI WORRY FREE PROGRAM 7 ปี รับความคุ้มค่าที่คุณเลือกเองได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 พฤษภาคม ปี 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศหรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th ต้นสัปดาห์นะครับที่ เซ็งๆนะฮะของเด็กผีนะครับหลังจากแพ้คาบ้านไปนะ ก็ รอดตกชั้น <laughs> แต่อันดับตารางคะแนนนี่โอ้โหระทมกระบาลหัวจะปวดนะครับ อันดับ 17 สนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจกันเลยแต่เรื่องนั้นนะครับช่างมันก่อนในคลิปนี้เพราะหัวข้อหลักที่เราจะนำมาหยิบยกคุยกันนะครับคือเรื่องของเจ้าหนูแฮร์รี่อาร์มาส แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับตัดเกรดให้คะแนนของอาร์มาสอยู่ที่ 7 คะแนนซึ่งถือว่าเยอะมาก แล้วก็มองว่าอาร์มาสเนี่ยกล้าเล่นนะครับ พาบอลเข้าไปคุกคามในพื้นที่สุดท้ายของคู่ต่อสู้ครึ่งแรกอาจจะมีจังหวะที่มาหยุดหยุด บางจังหวะก็กล้าลุยบางจังหวะก็ดูจะ ยังไม่ค่อยกล้าไปเท่าที่ควรแต่ครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหเต็มระบบเลยครับจังหวะกระชากลากลุยแฮร์รี่อาร์มาสนะครับอันนี้เป็นสถิติ stat ในเกมเจอวูลแฮมตัน ผ่านบอลสำเร็จ 89% ผ่านบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายนะครับ4ครั้งมากที่สุดจ่ายบอล key pass 1ครั้ง ทำการดวลตัวต่อตัวนะครับจากความพยายาม 9 ครั้งชนะ 6 ครั้ง และที่น่าสนใจคือเจ้าตัวเนี่ยโอเครูปร่างอาจจะไม่ได้สูงใหญ่อะไร แต่มีค่าพลังนะครับสถิติดวลลูกกลางอากาศเนี่ย ชนะถึง 3 ครั้งนะโอ้โหฮอยลุน มึงอายน้องไหมเนี่ย <laughs> อามาที่เด็กกว่าฮอยลุนนะฮอยลุนรูปร่างสูงใหญ่มาก นั่นแหละ เข้าปะทะชนะ 3 ครั้งเคลียร์บอลได้ 3 ครั้งแล้วก็ นำบอลกลับมาครองนะครับให้กับแมนยูไนเต็ดได้มากที่สุดในค่ำคืนที่ผ่านมาถึง 7 ครั้งแล้วก็มีแฟนบอลนะครับนำไปเปรียบเทียบกับลุคชอนะด้วยเรื่องของสไตล์การเล่นแล้วก็รูปลักษณ์นะครับ ใส่ถุงเท้านะสั้นๆ หุ่นก็ หนาๆตันๆแน่นๆแถมก้นงอนด้วยแม่ ก็ช่างสังเกตนะฮะแต่มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆดูละไม้คล้ายกับลุคชอเวอร์ชันดาวรุ่งนะครับไซมอนสโตนนะครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่งสายตรงแมนยูจาก BBC ให้ข้อมูลว่าแฮร์รี่อาร์มาร์เนี่ยฟอร์มการเล่นของเขาน่าประทับใจมากๆ shape ในการยืนเกมรับของวูฟ ค่อนข้างยืนนะครับกันแคบทำให้ด้านกว้างเนี่ยมันเปิด มันก็มีโอกาสที่วิงแบ็กของแมนยูไนเต็ดไม่ว่าจะเป็นดอกูหรืออาร์มาร์จะได้ทางสุดแล้วก็พาบอลเข้าไปโจมตีด้านกว้าง ซึ่งเมื่อคืนนี้ฝั่งซ้ายนะครับอาร์มาร์ถือว่ามีจังหวะได้แลบเติมขึ้นไปเปิดคอร์สสวยๆหลายลูกซึ่งก็ เข้าเป้าบ้าง เปิดเลยเพื่อนบ้างเป็นเรื่องที่เข้าใจได้และยังต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับในส่วนของการคอร์ส แต่โอเคทิศทางเนี่ยถือว่าดีแล้ว ถือว่าไม่เลวอะละกันสำหรับนักเตะอายุ 18 ปีแล้วก็ประสบการณ์ในการเล่นพรีเมียร์ลีกยังไม่ได้สูงมาก อันนี้เป็นมุมมองความเห็นของหัวหน้าคาเดมี่แมนยูไนเต็ดอย่างนิกค็อกผมรู้สึกยินดีสำหรับแฮร์รี่อาร์มาสแล้วก็ครอบครัวของเขาด้วย รวมถึงทุกคนที่ทำงานร่วมกับเขา แล้วก็ อาจจะครอบคลุมไปถึงที่วัตฟอร์ดที่ทำงานกับเขาก่อนที่เขาจะย้ายมาเล่นที่นี่ เราพูดกันว่ามันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมนะมันเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีแต่หนทางเนี่ยยังอีกยาวไกลเขาอยู่ในทีมชุดใหญ่มาประมาณปีหนึ่งแล้วใช่ไหมล่ะ ที่ก็ขึ้นมาซ้อมแล้วก็มีโอกาสได้ลงสนามในช่วง pre-season ก่อนหน้านี้ผมเข้าใจเหตุผลนะว่าทำไมเขาไม่ได้ถูกเลือก มันต้องมีความสมเหตุสมผล แล้วก็ต้องการเวลา บางครั้งเนี่ยคุณก็ต้องรอจังหวะของตัวเอง ผมเข้าใจในมุมของโค้ชทีมชุดใหญ่ และตัวแฮร์รี่เขาทราบสาเหตุดี เขาต้องอดทนแล้วก็รอคอยจังหวะเวลาของตัวเอง ช่วงที่ผ่านมานะครับมีข้อมูลว่าแฮร์รี่อาร์มาส พยายามทำงานหนักในยิม ฟิตซ้อมนะครับแล้วก็ไปขุนร่างกายมาเพื่อให้เตรียมพร้อมสำหรับแรงปะทะในศึกพรีเมียร์ลีก แล้วก็ตำแหน่งวิงแบ็ก ในระบบฟุตบอลของรูเบนอโมริมเนี่ยต้องอึดถึกทน ร่างกายต้องแข็งแรงเลยทนทานต่อการปะทะขึ้นสุดลงสุดได้ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับสร้างความประทับใจกับโค้ชทีมชุดใหญ่ของแมนยูอย่างมากแล้วก็ค่อยๆดูพัฒนาการในการฝึกซ้อมของเขาจนสุดท้ายนะครับตัดสินใจให้โอกาสเขาในการลงสนามแล้วก็ตอนนี้ ดูจะ ต่อเนื่องและ ในการถูกส่งลงเล่นซึ่งก่อนหน้านี้นะครับถึงแม้จะมีกระแสข่าวว่าแฮร์รี่อาร์มาสมีสิทธิ์ที่จะถูกส่งออกไปยืมตัว แต่จากเรียลไทม์ปัจจุบันมันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นแล้วนะครับก็คือสโมสรก็ เห็นว่าดันขึ้นชุดใหญ่แล้วแหละก็เก็บไว้ใช้งานเลย แล้วเดี๋ยวปีหน้ามีเจ้าหนูเลออนด้วย แพทริกดอกู วิงแบ็กซ้ายแย่งตำแหน่งกันมันเลยแบบนี้ ดีแล้วครับมีคนแข่งขันกันในตำแหน่งเยอะๆมันจะได้ช่วยกันผลักดันและก็เป็นผลดีกับสโมสร เฮ้ยส่วนฝั่งขวาเนี่ยลิ้นพันกันส่วนฝั่งขวาเนี่ย ไม่มีใครแย่งตำแหน่งเขาหน่อยเหรอ <laughs> มีก็อามัดเดียโลไง ไอ้โลเองอย่าประมาทนะเว้ยน้อง รูเบนอโมริมก็ให้สัมภาษณ์ชื่นชมหลังจบเกมว่า ทั้งอามาดและรวมถึงเฟรดริกสันนะครับเล่นได้ดีมาก จริงๆพวกเขาทั้งคู่ควรได้รับความทรงจำที่ดีมากกว่านี้นะ สำหรับการลงสนามแต่ว่าทำยังไงได้ล่ะทีมไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้แล้วก็โดนยิงคุณก็เลยไม่ชนะ แต่ทั้งคู่เล่นได้ดีมากจริงๆและสมควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ ท่านผู้ชมครับประเด็นสุดท้ายนะครับที่นำมาคุยกันคือเรื่องของมัทธิวคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเห็นฟอร์มการเล่นของเขาในเกมเมื่อคืนนี้ รู้สึกอย่างไรบ้างคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ แต่ผมไปอ่านจากบทวิเคราะห์ต่างประเทศหลายๆฝ่ายก็ยังรู้สึกว่า ยังเล่นแบบกักๆนะแล้วก็ยังไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุดของเขานะครับแม้จะเรียกฟาวล์ได้หลายครั้ง มัทธิวคุณย่า ในช่วง วอร์มอัพก่อนเกมมีแฟนบอลที่เข้าไปรับชมเกมในสนามนะครับฝั่งสเตทฟอร์ดเอ็นหลังประตูแมนยูนะฮะ ก็ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมาได้ เขาเป็นนักเตะคนเดียวของวูฟที่มีการโบกมือทักทายแฟนๆของแมนยูไนเต็ดนะครับก่อนที่จะเดินกลับไปที่อุโมงค์นะเพื่อเตรียมตัวลงสนาม เป็นคนเดียวเลยที่แบบโบกมือทักทายแฟนๆ แต่ก็ไม่กล้าโบกมือขึ้นมาสูงมากนะ อาจจะเป็นการ ยังให้เกียรติ ทีมวูฟ คือถ้าเกิดจะโบกมือเฮ้ ฮัลโหล เดี๋ยวกูย้ายมาอย่างนี้มันก็ กระไรอยู่ใช่ไหมล่ะ ก็ต้องประมาณนี้ดีแล้ว แล้วก็ยิ้ม นอกจากนี้นะครับในช่วงพักครึ่งนะฮะ โอ้โห ก็ตาดีนะครับ มีคนเห็นรูเบนอโมริมเนี่ย กอดคอกับคุนย่าแล้วก็เดินเข้าไปในอุโมงค์ช่วงพักครึ่ง จริงๆสองคนนี้นี่มีโมเมนต์หวานแหววกันมาตั้งแต่ นัดที่แล้วนะที่กอดกันกลมเลย เท่านั้นยังไม่พอนะครับ หลังจากสิ้นเสียงนกหวีด กาเซมิโร่ที่เป็นคนบ้านเดียวกันก็ยืนคุยกับคุณย่าไม่รู้คุยอะไรกันนะ แล้วก็มีบูโน่ที่เดินมาจับไม้จับมือแล้วก็กอดคอกันด้วย ก่อนที่จะบูโน่ก็เดินไปแล้วก็คุณย่าคุยกับ น้าเกษมต่อ แล้วก็มีคนสังเกตด้วยนะครับว่าคุณย่าในเกมนัดนี้ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะเป็นตัวเรียกฟาวล์ใช่ไหม แล้วด้วย character ของนักเตะ เวลาโดนเตะโดนฟาวล์มากๆ มักจะมีอารมณ์โมโหถูกไหมครับ คือเป็นคนไม่ค่อยยอมคนนะ แล้วในเกมสำคัญแบบนี้ที่วูฟนะครับจำเป็นต้องชนะให้ได้ เพื่อการันตีความอยู่รอด มันก็จะตึงเครียดถูกไหมปรากฏว่าคุณย่านะครับถูกสังเกตว่านิ่งมากเวลาโดนทำฟาวล์ ก็จะไม่โวยวายนะครับ ไม่หาเรื่องนักเตะแมนยูมันผิดนิสัยผิด character นักเตะ มันก็เลยดูแปลกๆไหมตั้งข้อสังเกตกันไป ในช่วงสัปดาห์ก่อนๆนะครับ จากวิทเวลผู้สื่อข่าวทีหนึ่งสายแมนยูว่าแมนยูไนเต็ดนะครับให้ความสนใจมาทึกคุณย่าอย่างจริงจัง ในฐานะนักเตะตำแหน่งหมายเลข 10 คู่หรือว่า double ten นะครับ ระบบฟุตบอลของอโมริมที่ต้องการจะเสริมทัพมากๆ ค่าเหนื่อยนะครับ คาดว่าอยู่ที่ราวๆ 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ โดยทีมหมาป่านะครับ ต้องการค่าฉีกสัญญาเต็มจำนวนอยู่ที่ 62.5 ล้านปอนด์แต่สามารถ ชำระแบบผ่อนจ่ายได้นะรายปีซอยบัญชีว่ากันไป โดยแมนยูไนเต็ดนะครับ เชื่อว่าคุณย่าในวัย 25 ปีอยู่ในช่วง peak และเป็นนักเตะ ในสเปคโปรไฟล์แบบมีประสบการณ์เล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว ไม่ใช่ดาวรุ่งแล้ว ซื้อมาปุ๊บสามารถ ใช้งานได้เลยนะครับในทันที จริงๆ ช่องเราเนี่ยก็ทำไลฟ์เจาะเรื่องของมัทธิคุนย่าไปแล้วนะครับ เพราะดูจะเป็นเป้าหมายที่จับต้องได้แล้วก็สื่ออังกฤษ ที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ รายงานด้วย ก็สามารถย้อนไปฟังในไลฟ์ที่คุยกันได้นะครับ เรื่องของคุณย่า ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING รถยนต์คุณภาพซูซูกิ แล้วก็บริษัท NF Theater ให้บริการแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสุดคุ้ม สามารถสแกน QR Code Line นะครับ แล้วก็ไปเลือกใช้บริการกันได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ